ซึ่งทาร์ตมะพร้าวอ่อนของเรานะครับจะไม่เหมือนร้านอื่น เราจะมีความเป็นทาร์ตมะพร้าวอ่อนสมัยใหม่ ซึ่งจะเป็นแป้งนุ่มไม่ได้เป็นแป้งกรอบนะครับตัวขนมเองจะทำมาจากมะพร้าวทั้งเนื้อแล้วก็น้ำนะครับแล้วก็นมซึ่งจะมีความหอมหวานแล้วก็อร่อยมาก สวัสดีครับ ร้านโอชินโฮมเมดเบเกอรี่สาขาพระรามสองครับ เป็นร้านขนมปังที่มาจากเชียงใหม่ แล้วก็มาเปิดสาขาย่อยอยู่ที่ต่างจังหวัด ซึ่งที่นี่ก็คือจะเป็นสาขาที่ สาม ซึ่งร้านของเรานะครับจะทำการผลิตแล้วก็จำหน่ายเป็นขนมปังที่ทำสดใหม่ทุกวัน ลูกค้าสามารถมองเข้ามาในร้าน แล้วก็เห็นขั้นตอนการผลิตก็เห็นตู้เห็นขั้นตอนการอบ แล้วก็เห็นขั้นตอนการแพ็คขนมได้ด้วยตัวของตัวเอง จะมั่นใจได้เลยนะครับว่าขนมที่มาซื้อของเราก็คือสดใหม่ทำทุกวันจริงๆ ซึ่งตัว signature หรือว่าสินค้าขายดีของร้านนะครับคืออันดับหนึ่งจะเป็นทาร์ตมะพร้าวอ่อนนะครับซึ่งทาร์ตมะพร้าวอ่อนของเรานะครับจะไม่เหมือนร้านอื่น เราจะมีความเป็นทาร์ตมะพร้าวอ่อนสมัยใหม่ ซึ่งจะเป็นแป้งนุ่มไม่ได้เป็นแป้งกรอบนะครับตัวขนมเองจะทำมาจากมะพร้าวทั้งเนื้อแล้วก็น้ำนะครับแล้วก็นมซึ่งจะมีความหอมหวานแล้วก็อร่อยมาก ตัวถัดมาก็จะเป็นขนมปังไส้นมสดนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็น signature อันดับต่อมาของร้านก็คืออันดับสองซึ่งตัวแป้งเองจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของโอชินสูงมาก ลูกค้าที่เข้ามาลองครั้งแรกก็คือจะติดใจเลย สินค้าขายดีอันดับต่อๆไปก็จะเป็นพวกชีสทาร์ตทาร์ตลูกตาลนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะมีรายการขนมให้เลือกทั้งหมดประมาณ สามสิบ กว่ารายการ ลูกค้าสามารถมาดูที่หน้าร้านได้ แล้วก็ทางร้านจะมีสินค้าที่ผลิตจากเชียงใหม่นะครับผมซึ่งเป็นสินค้าจำเพศคุกกี้นะครับตัวนี้ลูกค้าสามารถ pre-order สำหรับลูกค้าที่สนใจสาย healthy หรือว่าสายลดน้ำหนักนะครับผมก็สามารถเข้ามาติดตามเพจของร้านขนมปังโอชินพระรามสองได้ สำหรับลูกค้าที่สนใจจะซื้อไปฝากเพื่อน หรือไม่ก็รับหิ้วรับขายต่อนะคะผมก็สามารถสอบถามเข้ามาที่หน้าร้าน ซึ่งตอนนี้ทางร้านก็จะมีโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าที่สนใจในด้านนี้นะคะผมทางร้านก็จะมีช่องทางในการซื้อแล้วก็จัดส่งนะครับเข้าไปที่ ไลน์ แมน Foodpanda หรือไม่ก็ในวงในแล้วก็ GrabFood นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งร้านเปิดทุกวันนะครับผมตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสองทุ่มนะครับจะตั้งอยู่ในปั๊มบางจากนะครับผมติดกับถนนพระรามสองขาออกก่อนถึงแสมดำครับเบอร์ติดต่อทางร้านนะครับ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก สอง ซึ่งสาขาใกล้เคียงตอนนี้จะมีทั้งหมด สอง สาขานะครับผมที่ใกล้ๆก็คือจะมีสาขาพระรามสองที่นี่แล้วก็จะมีที่สาขามหาชัยนะครับอยู่ซอยวัดป้อมนะครับตรงข้าม เอส เค Park ลูกค้าที่อยู่ใกล้ที่ไหนก็สามารถไปที่นั่นได้นะครับผมซึ่งทางร้านของเราไม่ได้ใส่สารกันบูดกันเสีย ไม่มีไขมันทรานส์ซึ่งตัวนี้นะครับเราใช้เนยสดแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นรับรองเลยว่าขนมของทางร้านอร่อยแล้วก็สดใหม่จากเตาทุกวันแน่นอนนะครับยังไงลูกค้าก็สามารถเข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะครับขอบคุณครับ